สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดู ข้อมูลบนกันอีกนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้นำสูตร เด่นบนเดินดี3สูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็เรามาดูนะครับท่านผู้ชมเป็นเด่นบนเดินดีนะท่านผู้ชมนะ เด่นบนเดินดี3สูตรท่านผู้ชมนะ ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สูตรที่2สูตรที่3นี่เป็นสูตรเดิมนะท่านผู้ชมนะผมถอดสูตรออกไป1สูตรเนื่องจากว่าดูตัวเลขแล้ว สูตรก็ไม่ได้ผิดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมดูตัวเลขแล้ว มันไม่ค่อยเด่นนะผมก็เลยพักสูตรไว้นะผมก็เลยเพิ่มสูตร เด่นบน4ตัวมาเพิ่มอีก1สูตรแทนสูตรที่ถอดออกไปนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าสูตรนี้ผมมั่นใจว่า ยังไงก็ น่าจะมานะเป็นเด่น4ตัวนะเป็นสูตรระยะยาว4ตัวท่านผู้ชมสูตรนี้นะ3ปีกว่านี่ หลุด 2-3 ครั้งเองสูตรนี้นะเป็นสูตรระยะยาวท่านผู้ชม4ตัวนะครับสูตรนี้นะ ก็วันนี้เอามา แทนสูตร3ตัวนะครับผมถอดออกไปเพราะว่า ไม่ค่อยเด่นนะเด่นแต่เด่นไม่เยอะท่านผู้ชมผมก็เลยเอาสูตรที่คาดว่าน่าจะ มาเอามาลงแทนก็เป็น3สูตรนะครับเป็นเด่น4ตัวนะท่านผู้ชมนะก็เป็นเด่นบนเดินดี3สูตรนะครับ เรามาดูสูตรที่1ท่านผู้ชม สูตรที่1นี่ใช้100บนคูณ2บวก10บน บวก10ล่างแล้วก็บวก2คงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก3บวก1บวก1บวก3นะครับเป็นเด่น4ตัวนะท่านผู้ชมนะ ก็สูตรที่2ใช้พันบวกหน่วยบนนะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก5นะครับ สูตรที่3ใช้แสนคูณ2บวกหมื่นคูณ2บวกหน่วยบนผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ลบ1แต้มแล้วก็บวกอีก1นะท่านผู้ชมนะ ก็ ทั้ง3สูตรนี้สูตรนี้ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมสูตรที่เพิ่มให้ใหม่นะท่านผู้ชมนะสูตรนี้นะ ยังไม่หลุดนะครับนี่20 28 29 งวดแล้วสูตรนี้นะยังไม่หลุดเลยนะเดินดีนะ4ตัวนี้ท่านผู้ชมนะสูตรนี้ไว้ใจได้นะครับ ก็3ปีในรอบ3ปีนี่เขาหลุดไปประมาณ น่าจะประมาณ3นะท่านผู้ชมนะถ้าผมจำไม่ผิดสถิติที่ทำไว้นะครับสูตรนี้เดินดีมากใช้มานานแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้เห็นตัวเลขค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันผมก็เลยเอามาแทนสูตรที่ถอดออกไปพักนะครับสูตรนี้นะ ก็ สูตร2สูตร3เป็นสูตรเดิมของเราท่านผู้ชมนะครับผมใช้สถิติงวดที่ออก690เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เรามาดูสูตรกันเลยมาดูสถิติทั้ง3สูตรเลยท่านผู้ชมครับ ก็15งวดแล้วท่านผู้ชมนะ15งวดแล้วนะสูตรที่1ยังไม่หลุดสูตรที่2หลุด1งวดแล้วก็สูตรที่3ก็หลุด1งวดนะ มาดูสถิติกันเลยนะครับ สูตร1นะที่เพิ่มให้ใหม่ยังไม่หลุดนะครับท่านผู้ชมนะ29งวดแล้วนะแต่ผมเอาสถิติมาให้ชมแค่15งวดเท่านั้นนะครับ สูตรที่2หลุด1งวดนะจากนั้นก็เดินเลยท่านผู้ชมเดินยาวเลยยังไม่หลุดสูตรที่3ก็หลุด1งวดท่านผู้ชมเนี่ยครับ ก็มาดูงวดล่าสุดนะครับเป็นงวดที่15นะออก863นะครับเราให้เด่นที่สูตรที่1นะ1 2 3 6มาที่3หลักหน่วยนะครับ สูตรที่2เด่น2 3 8มาที่3กับ8นะครับร้อยกับหน่วยนะ แล้วก็สูตรที่3นะครับ ให้เด่น6 7 8นะมาที่ หลัก10กับหลักร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ2สูตรนี้3ตัวนะท่านผู้ชมแต่มาถึง2ตัวเลยนะครับเนี่ยครับ นะ ครับ ก็เรามาดูงวดวันที่2มกราคม2568นะครับเรามาคำนวณกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรที่1นะครับ ใช้ ร้อยบนคูณ2ร้อยบนก็คือ8 8 2 16บวก10บน10บนก็คือ6นะครับ บวก10ล่าง10ล่างก็คือ2แล้วก็บวก2คงที่ ร้อยบนก็คือ8 8 2 16 10บนก็คือ6 10ล่างก็คือ2แล้วก็บวก2คงที่2บวก2ได้4 6บวก6ได้2นะครับ2บวก4 2บวก4ได้6นะท่านผู้ชมนะ2บวก4ได้6เอา6ไปบวก3นะ6บวก3ได้9 เด่นตัวแรกเด่น9ท่านผู้ชม บวก1ได้0บวก1ได้1นะครับ แล้วก็บวก3ก็ได้4นะ ท่านผู้ชม เด่นสูตรแรกของเรานะครับเด่น9 0 1 4 9 0 1 4ท่านผู้ชมนะจับตาดูให้ดีนะสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะท่านผู้ชมนะ ใช้มานานแล้วนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งผมเคยลงให้แต่ผมปรับจาก4ตัวเป็น3ตัวนะสูตรนี้นะผมก็จำไม่ได้แล้วรู้สึกจะหลายงวดมากท่านผู้ชมสูตรนี้นะ เคยเอามาลงให้นะแต่ตอนนั้นผมปรับจาก4เป็น3สูตรนะไอ้3ตัวนะครับปกติสูตรของเขานี่มี4ตัวนะท่านผู้ชมนะ3ปีนี้หลุดไป 2-3 ครั้งแต่ไม่เคยหลุดซ้ำนะตัวนี้นะไว้ใจได้เลยท่านผู้ชมสูตร4ตัวสูตรนี้นะครับจับตาดูให้ดีนะท่านผู้ชมนะ สูตรที่2นะครับพันบวกหน่วยบนพันก็คือ7นะครับ7บวก3นะครับ7บวก3ก็ได้เท่ากับ0นะท่านผู้ชมนะ7บวก3ก็ได้0ก็คือ10นั่นแหละได้0เอาตัวท้ายนะครับก็ เด่นตัวแรกนะครับ เด่น0นะ0บวก1ก็ได้1นะครับ1บวก5ก็ได้6เด่นสูตรที่2ท่านผู้ชม เด่น0 1 6เด่น0 1 6จับตาดูให้ดีท่านผู้ชมสูตรนี้ก็เด่นใช่ย่อยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับท่านผู้ชมสูตรที่3นะครับ สูตรที่3นี่ใช้แสนคูณ2บวกหมื่นคูณ2บวกหน่วยบนนะครับ แสนก็คือ0 0 2ได้0นะครับ0 2ได้0นะ หมื่นคูณ2หมื่นก็คือ9 9 2 18หน่วยบนหน่วยบนก็คือ3นะครับ8บวก3ได้1เด่นตัวแรกก็คือ1นะท่านผู้ชมนะ1ลบ1แต้มก็คือ0นะครับ0 1แล้วก็บวกอีก1ก็เป็น2นะ0 1 2ท่านผู้ชม ได้0 1 2นะท่านผู้ชมนะ แสนก็คือ0 0 2ได้0หมื่นก็คือ9 9 2 18นะหน่วยบนก็คือ3 8บวก3ก็ได้1นะครับ1ลบ1แต้มบวก1แต้มก็0 1 2ท่านผู้ชม สูตรที่1ท่านผู้ชม เด่น 9014 สูตรที่ 2 เด่น 016 สูตรที่ 3 เด่น 012 ท่านผู้ชมจับชนกันดูนะครับนะ เด่นบนเดินดี 3 สูตรนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 นะครับสำหรับเด่นบนข้อมูลบนนะครับสำหรับเด่นบนเดือนดี ทั้งหมด 11 สูตรนะท่านผู้ชมนะก็น่าจะครบแล้วท่านผู้ชมก็ลองไปจับชนหาตัวเด่นดูนะครับ ก็สำหรับ 3 สูตรนี้ก็ เนี่ยท่านผู้ชมนะก็ 9014 016 012 ก็ ชนกันที่ 0 กับ 1 นะท่านผู้ชมนะ3สูตรนี่0กับ 1 จับตาดูให้ดีนะครับทั้ง 3 สูตรนี่ผม ถ้าพูดถึงความมั่นใจแล้วก็ตามสูตรแล้วก็ข้อมูลที่ผมมีนะผมยังคำนวณไม่เสร็จนะท่านผู้ชมนะ เด่นบนนี้เหลืออีกหลายสูตรนะ ส่วนใหญ่สูตรหลักๆนี่เสร็จหมดแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะเหลือสูตรทั่วๆไปนะครับคำว่าสูตรทั่วๆไปก็คือเป็นสูตรที่มีผิดท่านผู้ชม2งวด3งวด4งวด5งวดก็ คละกันไปนะครับทั้ง2ตัว3ตัว1ตัวก็มีแต่ผมไม่ค่อยเอามาคำนวณท่านผู้ชมเลขวิ่งเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะมี2ตัว3ตัวแล้วก็4ตัวนะครับเด่นบนผมนะ ยังเหลืออีกหลายสูตรเลยท่านผู้ชมแต่ว่าสูตรหลักๆที่เราใช้เนี่ย เสร็จหมดแล้วแล้วก็ผมค่อนข้างเห็นตัวเลขที่ชัดเจนท่านผู้ชมแล้วก็ถึงเอาสูตรมาลงให้ท่านผู้ชมนะครับแต่ก็เหลืออีกหลายสูตรนะครับยังไงก็เดี๋ยวก็ค่อยๆคำนวณไปเดี๋ยวก็ ครบ ทั้งหมดสำหรับเด่นบนนะครับ นี่ก็เป็นเด่นบนเดินดี3สูตรท่านผู้ชมครับก็จับตาดูให้ดีนะครับทั้ง3สูตรเลยนะครับชนกันที่01ท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปหน้าผมจะเอาดับนะครับ10บนขั้นเทพกับดับ10บน4สูตรหลักมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ